เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำพุดดิ้งวุ้นมะพร้าวนมสด รสชาติอร่อยๆสามารถทำขายสร้างอาชีพได้เลยมาฝากทุกๆท่านค่ะ สำหรับส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้ค่ะนมข้นจืดวันนี้ใช้ของคาเนชั่นนะคะ 350 ml ค่ะน้ำเปล่า 800 ml น้ำเชื่อมที่มากับวุ้นมะพร้าวนะคะ 150 ml วุ้นมะพร้าว 150 กรัมค่ะนมข้นหวาน 80 กรัม แล้วก็มีแก้วขนาด 6 ออนซ์แบบนี้ค่ะ รวมทั้งก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ 60 กรัม ผงวุ้น 6 กรัมค่ะ หรือว่า 3 ช้อนชานะคะสำหรับผงวุ้นจะใช้ตราโทรศัพท์ค่ะ อันนี้ก็คือวุ้นมะพร้าวสำเร็จรูปนะคะ มีขายตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็นำผงวุ้นมาผสมกับน้ำค่ะ คนให้เข้ากันจากนั้นก็จะพักไว้ 20 นาทีนะคะ เพื่อให้ผงวุ้นดูดซึมน้ำได้ดี แล้วก็มีความอิ่มน้ำค่ะ เวลาไปทำพุดดิ้งก็จะได้สุกไวแล้วก็มีความนุ่มด้วยนะคะ พอแช่ครบ 20 นาทีก็นำน้ำวุ้นเทลงไปในหม้อเลยค่ะ ก่อนที่จะเทก็คนก่อนนะคะ เพราะว่าผงวุ้นเขานอนก้นค่ะ ที่ก้นเหยือกมีผงวุ้นนอนก้นอยู่ก็เขย่านิดนึงค่ะ จากนั้นก็นำหม้อขึ้นตั้งไฟค่ะ เปิดไฟกลางเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเดือดค่ะ ถ้ามีฟองก็ตักออกด้วยนะคะ พอเดือดประมาณ 4-5 นาทีน้ำก็จะใสแบบนี้ค่ะ ตักขึ้นมาดูถ้าไม่มีเม็ดวุ้นติดไม้พายก็แสดงว่าวุ้นสุกแล้วนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำเชื่อมที่มากับวุ้นมะพร้าวลงไปค่ะ ตามด้วยนมข้นหวาน คนให้เข้ากันจากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ สำหรับความหวานก็ชิมตามชอบเลยนะคะ แล้วคนให้น้ำตาลละลายค่ะ จากนั้นก็เติมนมข้นจืดลงไปนะคะ นมข้นจืดก็จะมีความมันมากกว่านมสดธรรมดานะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เติมวุ้นมะพร้าวลงไปนะคะ ถ้าหากเราทำขายกระบวยเดียวก็น่าจะพอค่ะ ถ้า2กระบวยนี่จะแน่นเกินไปนะคะ วันนี้ทำทานเองก็จะใส่2กระบวยนะคะ พอคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วสังเกตจากข้างหม้อค่ะ ถ้าหากมีเดือดเล็กๆแบบนี้ก็ปิดไฟเลยนะคะ อย่าให้เดือดนานกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเม็ดนมจะจับตัวกันเป็นก้อนเล็กๆ จะทำให้ไม่น่าทานค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟแล้วพักไว้ประมาณ 3-4 นาทีให้อุณหภูมิลดลงค่ะ ระหว่างที่รอก็มาเตรียมแก้วค่ะ น้ำพุดดิ้งอุณหภูมิก็ลดลงแล้วนะคะ จากนั้นก็ตักใส่แก้วเลยค่ะ ตักก็ประมาณ 80% ของแก้วนะคะ เผื่อน้ำราดไว้ด้วยค่ะ ถ้าหากมีฟองก็ตักออกด้วยนะคะ แล้วเตรียมน้ำเย็นเอาไว้แช่พุดดิ้งด้วยนะคะ เพื่อลดเวลาในการเซตตัวของพุดดิ้งลงค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาทำน้ำราดกันต่อค่ะ นมข้นจืดค่ะ 250 ml น้ำเปล่า 250 ml น้ำตาลทราย 70 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำแต่งกลิ่นวานิลาเศษ1/4ของช้อนชาค่ะ แล้วก็จะมีวุ้นมะพร้าวไว้สำหรับทำท็อปปิ้งค่ะ แล้วเติมน้ำตาลทรายตามด้วยน้ำเปล่าลงในหม้อค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย จากนั้นก็นำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลางค่ะ พอน้ำเดือดก็เติมนมข้นจืดลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำแต่งกลิ่นวานิลาค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ สังเกตจากขอบหม้อนะคะ พอเดือดเล็กๆขึ้นมาแบบนี้ก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วพักให้อุณหภูมิลดลงประมาณสัก 2-3 นาทีนะคะ ระหว่างที่รอก็โรยหน้าท็อปปิ้งด้วยวุ้นมะพร้าวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าหากท่านไหนมีมะพร้าวอ่อนก็สามารถใส่ได้นะคะ ก็จะเพิ่มความอร่อยมากขึ้นค่ะ พออุณหภูมิของน้ำราดลดลงก็เติมลงไปในแก้วเลยค่ะ ก็ใส่ลงไปให้เกือบเต็มเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาน่าทานน่าทานแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำฝามาปิดไว้ค่ะ ถ้าหากทำขายฝาแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ากันน้ำไม่ได้ค่ะ วันนี้ก็ใช้เพื่อถ่ายทำคลิปนะคะ ถ้าหากทำขายก็จะมีฝาแบบปิดสนิทค่ะ มีขายตาม Lazada หรือว่า Shopee หรือว่าร้านอุปกรณ์ขายเบเกอรี่ทั่วไปค่ะ เดี๋ยวมาดูเนื้อด้านในกันนะคะ นุ่มๆเด้งดึงเด้งดึงแบบนี้แล้วก็รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับพุดดิ้งวุ้นมะพร้าวนมสดค่ะ รสชาติอร่อยอร่อยเป็นเมนูสร้างอาชีพได้อีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ ก็ลองไปทำทานหรือว่าทำขายดูค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ